เป็นบุญ ออกมีนำกันพี่น้องมื้อนี้ก็ได้ ขากล้องก็ตั้งก็บ่อยู่พี่น้อง หลังจากกินข้าวแลงของงานแล้วแล้วก็ มาลงคลิปสั้นคลิปยาวพี่น้อง ก็สิลงคลิปแล้วก็เดึกพี่น้องก็เลยหมดแนวเฮ็ดแล้วก็งอมามัดหมี่แล้วก็ โอบหมี่ซ้ำอยากนอนพี่น้อง นี่ยายรัตมัดหมี่โอบหมี่พี่น้อง หลังจากเราย้อม หลังจากเราย้อมสีมัดสีขาวแล้วก็มาย้อมเหลืองย้อมเหลืองแล้วเราก็มาโอบ เอาเหลืองไว้โอบเอาเหลืองไว้แล้วเราก็มาย้อมแดงพี่น้อง ย้อมแดงแล้วเราก็สิมาโอบเอาแดงไว้พี่น้องนี่แหละ โอบในนี่แหละพี่น้อง โอบในวงนี่แหละ อ่าโอบนี่นำกันพี่น้อง โอบในวงหันวงนี้ โอบนี้โอบนี้ โอบนี้ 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 โอบนี้พี่น้อง บ่สิตั้งไว้ไสดอกข้อยก็ได้ ตั้งกันเห็นหน้าคนก็บ่เห็นหม้องมัดหมี่ต้องเฮ็ดใส่หม้องมัดหมี่ก็บ่เห็นหม้องหน้าคนพี่น้อง ตั้งไว้ลายนี้สิเห็นหยังบ่ทางนี้ยังย้อนแสงคักบ่เห็นหยัง หามุมตั้งยากพี่น้อง ขากล้องบ่ดี <laughs> สูนแรงก็บ่ได้โทรศัพท์ก็ได้ มัดหมี่ก่อน อ่าดีตัวพี่น้องเอ้ย ยายรัตก็จักสิเว้าอิหยังพี่น้อง บ่มีคำสิเว้าพี่น้อง คันพี่น้องบ่ อั่น คอมเมนต์มาก็เว้าบ่เป็นพี่น้อง พายายรัตมัดหมี่เว้าเด้อพี่น้องเด้อ ยายรัตมัดหมี่เป็นคนเว้าบ่ บ่จักแนวเว้าปานใดพี่น้อง คันบ่มีคนถามมาก็ตอบบ่เป็นเว้าบ่เป็นเดะพี่น้อง มีคนเบิ่ง อนุพงษ์ คงเพชรศักดิ์ ทักทาย เออ ทักทายเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณหลายๆเด้อที่เข้ามาเบิ่ง ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเป็นกำลังแรงใจให้ยายรัตมัดหมี่ ยายรัตมัดหมี่ก็ซั่วว่า แล้วธุระก็ดึกพี่น้องก็ได้ไลฟ์สด ลงคลิปสั้นคลิปยาวอยู่หั้นล่ะ ซั่วสิแล้ว ลงคลิปก็ ลงถ่ายคลิปลงก็บ่มีคนเบิ่งพี่น้อง มีคนเบิ่งน้อยน้อย ก็เลยอยากหันมา ถ่ายทอดสดลองเบิ่งพี่น้อง ถ่ายไปก็บ่มีคนเบิ่งคือเก่า ถ่ายคลิปก็บ่มีคนเบิ่ง ถ่าย ไลฟ์สดก็บ่มีคนเบิ่งพี่น้อง ได้ว่าได้เฮ็ดเป็น อั่น ยูทูบเบอร์แล้วก็ถ่ายไปจั่งซั้นล่ะพี่น้อง พอช่องมันบ่หายไปพี่น้อง เพราะว่าคันเราบ่ถ่ายลงเท่าใด ช่องบ่มีการเคลื่อนไหวหลายก็สิช่องก็สิหายไปจั่งซี้นะพี่ ถ่ายทอดสดแหน่ ลงคลิปแหน่ไปซั้นล่ะพี่น้องเอ้ย บางทีผู้อื่นถ่ายลงว่าซั้น คอมเมนต์ลึดๆๆๆๆอยู่ของเจ้าของมิดซีรีอยู่พี่น้อง สมพอบ่เป็นตามันเฮ็ดหยังก็ได้ คอนเทนต์บ่ดี คิดหาคอนเทนต์บ่เป็นพี่น้องเอ้ย ว่ามัดหมี่ก็มัดแต่หมี่อยู่นี่ล่ะ มัดหมี่สู่เบิ่ง กล้องถ่ายมีคนถ่ายจับให้ก็จับเองก็ตั้งไว้ คันเห็นหน้าคนพั้นบ่เห็นหมี่ คันเฮ็ดใส่หมี่พั้นบ่เห็นหน้าคนจั่งซี้ล่ะ ถ่ายคลิปสั้นก็มิดซีรี ถ่ายคลิปยาวก็มิดซีรี ถ่ายทอดสดก็ยังมิดซีรีอยู่พี่น้องเอ้ย จักสิว่าจั่งใดล่ะเนาะ คอนเทนต์คือหายากแท้ คอนเทนต์คือเฮ็ดบ่เป็น ยอดวิวยอดเวอร์ไปอยู่ไสแหน่ คือบ่มีผู้ใดมาคอมเมนต์ให้ยายรัตมัดหมี่ดีใจเลย ฮอดบ่มีคนเบิ่ง <laughs> ข้อยล่ะอยู่ เว้าข้อยตั่วหนิ จักหน่อยข้อยก็ลงโตนร้านดอกพี่น้องเอ้ย ให้มันได้จัก ยี่สิบกว่านาทีก่อน ยายรัตมัดหมี่นี้เป็นคนจังหวัดอุดร บ้านเกิดเมืองนอนก็เป็นคนอยู่ภาคอีสาน อาชีพการงานก็คือชาวไร่ชาวนา หาปูหาปลาตามประสาชาวนา เสร็จจากหน้านาก็ต่อผ้ามัดหมี่ เป็นงานเสริมรายได้ดี พวกพ้องน้องพี่พากันเฮ็ดหลาย เป็นงานฝีมือที่ทุกคนมีประสบการณ์ ทำกันมานานชั่วลูกชั่วหลานมาหลายปี สืบสานตำนานผ้าซิ่น ทุกคนได้ยินทั่วถิ่นอีสาน ซิ่นมีผ้าไหมสวยถูกใจทุกท่าน ทางภาคอีสานเมืองอุดรธานี เปิดช่อง ยูทูบส่วนตัว คนรู้จักกันทั่วสินค้าก็มากมาย สนใจรายใดสั่งได้เลยคุณพี่ สนใจรายใดสั่งได้เลยคุณพี่ ยายรัตมัดหมี่แห่งบ้านโพ งาม อำเภอศรีธาตุจังหวัดอุดรธานี เป็นบ้านเกิดยายรัตมัดหมี่ที่ทุกคนกล่าวขาน สืบทอดผ้าไหมเอาไว้ให้เป็นตำนาน สืบทอดผ้าไหมเอาไว้ให้เป็นตำนาน ให้ลูกให้หลานของเฮาจดจำ ขอฝากเอาไว้ในอ้อมใจ พี่น้องเหนือใต้ให้กำลังใจ ล้นหลาม ผ่านมาทางนี้อย่าลืมมาเยี่ยมมายาม เห็นใน ยูทูบ ก็อย่าลืมกดติดตาม ชื่อเสียงเรียงนาม ยายรัตมัดหมี่ มีคนได้ยินจักคนบ่น้อ ม่วนบ่เพลงยายรัตมัดหมี่ม่วนบ่จ้า เพลงยายรัตมัดหมี่จ้า เจ้าคือบ่พากันคอมเมนต์ให้ข้อยแหน่พี่น้อง มันมีคนเห็นข้อยบ่ คอมเมนต์ให้ข้อยดีใจแหน่เปียงพี่น้อง คันมีคนคอมเมนต์ก็ดีใจแท้เดะ มีกำลังแรงใจฮึดสู้อยากทำรายการต่อ ถ้ามี ถ้าไม่มีคนดูก็ไม่มีกำลังใจถ่ายคลิปนะคะ โอ้ย อยากนอนแล้วล่ะ ถ่ายทอดสดไม่มีคนดู ไม่มีคนคอมเมนต์ ไม่มีคนดู จะทำยังไง นางสาวกาญจนาเกื้อบุตร ทักทายเออทักทายเออขอบคุณหลายๆเด้อที่เข้ามาคอมเมนต์ นางสาวกาญจนาเกื้อกูล ขอบคุณมากมายเลยนะคะที่เข้ามาชม ให้เป็นกำลังแรงใจยายรัตมัดหมี่จ้า ขอบคุณมากมายเลยนะคะ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ คนไหนที่เข้ามาคอมเมนต์ยายรัตมัดหมี่ ขอให้มี แต่ความสุข ความเจริญนะคะนอนหลับฝันดีนะคะ ค่ำคืนนี้ ขอให้โชคดีมีแต่ความสุข เงินไหลนองทองไหลมาเด้อผู้ใดก็ได้ ผู้ใดมาเบิ่งมาคอมเมนต์ยายรัตมัดหมี่กะ ขอให้สุขภาพแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจน อย่าเจ็บอย่าจนอย่ายากอย่าจน อย่าอึดอย่าอยากมีอยู่มีกิน หมดปีหมดชาติเด้อสาธุสาธุสาธุ ยามคืนก่อนจะนอนเพิ่นว่าว่าแต่มีคนอวยพรให้ดีหมดเดะพี่น้อง ยายรัตมัดหมี่ก็เลยอวยพรให้หมู่เจ้า ผู้ใดมาเบิ่งยายรัตมัดหมี่ผู้ใดคอมเมนต์ยายรัตมัดหมี่ ยายรัตก็อวยพรให้อย่าทุกข์อย่ายาก อย่า อย่าทุกข์อย่ายากอย่าอึดอย่าอยากมีอยู่มีกินหมดปีหมดชาติ จอบถ้าเบิ่งแต่คอมเมนต์เดะเดี๋ยวนี้บ่มีคนคอมเมนต์ <laughs> คันมีคนคอมเมนต์ก็ดีใจดีใจเดะ จอบเบิ่งเหลียวไปว่าสิมีคนคอมเมนต์ก็บ่มี ค่ำคืนนี้ก็จะมีคนคอมเมนต์แค่สองคนนี้เหรอ คนไปไสหมด พากันนอนหมดแล้วบ่ จักทุ่มแล้วบ่ ยายรัตก็สิไลฟ์สดเวลา สองทุ่ม สามทุ่ม สี่ทุ่มจั่งซี้ซุมื้อล่ะพี่น้อง แต่มื้อนี้ต่อไปสิ สิพยายาม สิพยายามไลฟ์สดแต่ยามคืนจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ยามวันก็เฮ็ดเวียกจักเฮ็ดหยังแหน่ ยามคืนแล้วแลงแล้วงายลงคลิปลงหยังแล้วก็สิถ่ายทอดสดเวลาส่ำนี้ล่ะพี่น้อง อยากนอนแล้วก็ลงไปซั้นล่ะพี่น้อง เพิ่นว่าถ่ายทอดสดดูต่อดูมัน คนจั่งสิเห็นว่าซั้น ตอนที่แรกคนก็สิบ่ทันเห็นจั่งซี้ล่ะ ถ่ายดูต่อดู ระบบจั่งสิจับให้เราว่าซั้นว่า ยายรัตมัดหมี่ก็โอบหมี่ล่ะพี่น้องเห็นบ่นี่ โอบทันแล้วนี่ก็สิโอบในนี้เลย อืม กล่องนี้ทันโอบ เป็นดอก อันนี้ดอกสีเหลือง อันนี้ก็สิดอกสีแดง นี่ก็สิอบเอานี่ไง อบนี้ อันนี้ท่านอบ นี่ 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 <coughs> บ่แล้วพี่น้อง มื้อนี้อยากนอนแล้ว เจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้ดึกแล้ว อยากนอนมากแล้วนะคะ ราตรีสวัสดิ์นะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีมีชัย นอนหลับให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นก็ให้ได้เงินแสนทุกๆคนเด้อ อย่าทุกข์อย่ายาก บ่อึดบ่อยาก มีอยู่มีกินอยู่หมดปีหมดชาติเด้อทุกๆคน สาธุ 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 บ่มีคนคอมเมนต์หลายข้อยก็บ่อยากอยู่โดนพี่น้อง